ทำไมแม่ถึงฝากคำสัญญาสุดท้ายไว้กับกุญแจแค่ดอกเดียว และเพราะเหตุใดลูกชายจึงต้องกลับมาเผชิญความจริง ที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ลมยามเช้าพัดผ่านหน้าต่างไม้ กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกเมื่อคืน ลอยเข้ามาในบ้านหลังเล็กที่เงียบผิดปกติ แม่แม่ลำดวน นั่งอยู่ข้างเตียง มือของแม่สั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังกลัวบางอย่างที่ยังไม่มีคำอธิบาย เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นนอกบ้าน แม่เงยหน้า สีหน้าของแม่แข็งค้างไปชั่วขณะ เหมือนจู่ๆมีภาพความทรงจำเก่า แล่นกลับมาอย่างเฉียบพลัน ประตูบ้านถูกผลักเบาๆ ลูกชายกานต์เดินเข้ามา ใบหน้าเต็มไปด้วยความนิ่ง เหมือนคนที่แบกบางอย่างไว้ในใจมานาน แม่มองลูกชาย แววตาเต็มไปด้วยคำถาม แต่แม่ไม่พูดอะไร กานต์เดินเข้ามาใกล้ หยุดยืนตรงหน้าแม่ ลมหายใจของเขาช้าลง เหมือนพยายามควบคุมความรู้สึกบางอย่าง แม่ ผมกลับมาแล้ว เสียงของกานต์แผ่วเบา แต่หนักแน่นพอให้แม่รู้ว่า เขามีจุดประสงค์บางอย่างที่ไม่ธรรมดา แม่เม้มริมฝีปาก เหมือนกำลังซ่อนความลับที่เก็บไว้หลายปี ความลับที่ไม่เคยมีใครถามถึง แต่แม่กลับหวาดกลัวว่ามันจะถูกเปิดเผย กานต์ยกกล่องเล็กๆออกจากกระเป๋า วางลงบนโต๊ะไม้ เสียงกระทบเบาๆของกล่อง กลับทำให้หัวใจของแม่สั่นแรงอย่างประหลาด แม่จำสิ่งนี้ได้ไหม กานต์ถามด้วยน้ำเสียงเรียบ แม่มองกล่องนั้น มือของแม่สั่นแรงขึ้น ลมหายใจสะดุดเหมือนหายใจไม่ทั่วท้อง แสงเช้าจากหน้าต่าง สาดเข้ามาโดนกล่อง เผยให้เห็นรอยขีดบางๆ ที่เหมือนมีใครฝังไว้ตั้งแต่หลายปีก่อน แม่หันหน้าหนี เหมือนไม่อยากเห็นมันอีก แต่กานต์จับไหล่แม่เบาๆ บังคับให้แม่สบตากับเขา แม่ครับ ก่อนแม่จะพูดอะไร ผมอยากรู้ความจริง ความจริงทั้งหมดที่แม่ไม่เคยบอกผม แม่ลำดวนกัดริมฝีปาก น้ำเสียงของแม่สั่นเบาๆ กานต์ บางอย่าง แม่ไม่อยากให้ลูกต้องเจอ มันคือความลับที่แม่กลัวที่สุด กานนั่งลงตรงหน้าแม่ เปิดฝาของกล่องช้าๆ ภายในมีซองกระดาษเก่า สีเหลืองคล้ำตามกาลเวลา เหมือนผ่านเหตุการณ์บางอย่างที่หนักหนามา แม่เบือนสายตา เหมือนไม่อยากเห็นซองนั้นอีก กานค่อยๆดึงซองออกมา ปลายนิ้วสัมผัสกับผิวกระดาษหยาบ ทำให้เขารู้สึกถึงความเย็นเฉียบ เหมือนความลับที่ฝังมานานกำลังไหลออกมา แม่ ทำไมแม่เก็บสิ่งนี้ไว้อย่างลับๆ แถมยังไม่เคยบอกผมเลยว่าเกิดอะไรขึ้น แม่กำมือแน่น เสียงลมหายใจของแม่ถี่ขึ้น เหมือนร่างกายหวนกลับไปสู่วันที่ทุกอย่างเริ่มขึ้น ภายในห้องเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของแม่เต้น กานจ้องแม่ รอคำตอบ พร้อมกับความรู้สึกกดดันที่กำลังเพิ่มขึ้นทุกวินาที แม่เงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความเสียใจที่ไม่เคยพูดออกมา ลูกต้องสัญญากับแม่ก่อน ไม่ว่าแม่จะพูดอะไรออกไป ลูกจะต้องใจเย็น กานต์ไม่ตอบ แต่สายตาที่มองแม่ เต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะฟังทุกอย่าง แม่ยื่นมือไปแตะซองจดหมาย เหมือนต้องใช้ความกล้าหมดทั้งชีวิต นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราทั้งคู่ และเป็นคำสัญญาสุดท้ายที่แม่อยากให้ลูกทำเพื่อแม่ ลมอ่อนๆพัดเข้ามา กระดาษในมือของแม่สั่น บรรยากาศในห้องเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ กานต์มองแม่ เสียงหัวใจของเขาดังขึ้นในหูตัวเอง เหมือนสัญญาณเตือนว่า สิ่งที่กำลังจะได้ยิน อาจเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล แม่ลำดวนค่อยๆคลายซองจดหมาย นิ้วของแม่สั่นจนเห็นได้ชัด เหมือนกำลังกลัวว่าทันทีที่เปิดมันออก ทุกอย่างที่พยายามซ่อนจะพังทลายลงทันที กานต์จ้องทุกการเคลื่อนไหว ลมหายใจของเขาช้าลง แต่หัวใจกลับเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ แม่ดึงกระดาษแผ่นหนึ่งออกมา ขอบของมันลุ่ยเล็กน้อย เหมือนผ่านการจับต้องมาหลายครั้ง แต่ก็ถูกซ่อนเอาไว้มาตลอด แม่หลับตา สูดหายใจลึก ก่อนจะพูดด้วยเสียงที่แผ่วจนแทบไม่ได้ยิน นี่คือสิ่งที่แม่อยากให้ลูกรู้ และเป็นเหตุผลที่แม่อยากให้ลูกระวังตัว แม่ยื่นกระดาษให้กานต์ แต่พอกานต์จะรับ แม่กลับดึงกลับเล็กน้อย เหมือนยังไม่พร้อมปล่อยอดีตออกไป ในที่สุด แม่ก็ยอมส่งมันให้ลูกชาย กานต์รับมา ปลายนิ้วสัมผัสกับความเย็นของกระดาษ เหมือนกำลังจับความลับที่หนักเกินกว่าจะคาดคิด เขาค่อยๆกางกระดาษออก คำบางคำเขียนด้วยลายมือรีบๆ หมึกจางลงบ้างในบางจุด กานต์อ่านข้อความ ใบหน้าของเขาค่อยๆแข็งขึ้น แม่สังเกตสีหน้าของลูกชาย รู้ทันทีว่าเขาเริ่มเข้าใจบางส่วนแล้ว กานต์เงยหน้าขึ้น สายตาเปลี่ยนไปเล็กน้อย เหมือนกำลังเจอความจริงที่ไม่อยากเชื่อ แม่ คนคนนี้คือใคร แล้วทำไมเขาถึงเขียนแบบนี้ถึงแม่ แม่ลำดวนหลบตา เหมือนคำถามนี้คือสิ่งที่แม่กลัวที่สุด ลมพัดเบาๆ ผ้าม่านไหวช้าๆ แต่บรรยากาศกลับอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก แม่พูดด้วยเสียงช้า ชัด และเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าในใจ เขาคือคนที่แม่ไว้ใจที่สุด แต่เขากลับทำให้แม่เจ็บที่สุดเช่นกัน กานต์นั่งนิ่ง แต่มือที่ถือจดหมายเริ่มกำแน่นขึ้น แม่ลำดวนมองหน้าลูกชาย แววตาเต็มไปด้วยความเสียใจที่สะสมมาเป็นปี ตอนนั้น ลูกยังเด็ก แม่ไม่อยากให้ลูกต้องแบกเรื่องนี้ไปด้วย แม่คิดว่าแค่แม่คนเดียวรับไว้ก็น่าจะพอแล้ว กานต์ถามเสียงสั่นเล็กน้อย แล้วทำไมแม่ถึงไม่บอกผมก่อนที่ผมจะโตขึ้น ผมควรรู้ตั้งนานแล้ว แม่ลำดวนส่ายหน้าเบาๆ แววตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ลูกยังเด็กเกินไป แม่ไม่อยากให้ลูกโตมาด้วยความเจ็บปวดแม่อยากให้ลูกมีชีวิตที่สงบมีความสุขไม่ต้องเจอเรื่องที่ทำให้หัวใจแตกเป็นเสี่ยงๆเหมือนแม่กานต์ก้มหน้ากลั้นความรู้สึกบางอย่างไว้เหมือนกำลังต่อสู้กับความโกรธและความสงสารแม่ในเวลาเดียวกันแม่มองลูกชายเอื้อมมือไปจับมือของเขาลูกต้องเข้าใจนะแม่ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกปลอดภัยกานต์เงยหน้าขึ้น แววตาของเขานิ่งแต่มีประกายมุ่งมั่นบางอย่างที่แม่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วความจริงทั้งหมดคืออะไรแม่แม่บอกผมได้แล้ววันนี้ผมพร้อมฟังทุกอย่างแม่ลำดวนหลับตาเหมือนกำลังดึงพลังทั้งหมดในร่างกายเพื่อพูดคำที่เก็บไว้ในใจมาหลายปีแม่เริ่มเล่าเสียงของแม่สั่นตั้งแต่ประโยคแรกวันนั้นทุกอย่างในชีวิตแม่เปลี่ยนไปมันเริ่มจากจดหมายฉบับนี้และจากการที่แม่ไว้ใจผิดคนการตั้งใจฟังไม่ขยับแม้แต่น้อยแม่เล่าต่อช้าๆเต็มไปด้วยความระมัดระวังเหมือนกลัวว่าคำไหนจะทำให้ลูกเจ็บเกินไปแม่เคยทำงานในร้านหนึ่งเป็นร้านเล็กๆแต่เงียบสงบแม่เชื่อใจคนในร้านแม่คิดว่าพวกเขาเป็นเหมือนครอบครัวแต่แม่คิดผิดแม่กัดริมฝีปากเหมือนกำลังเจ็บกับความทรงจำวันที่แม่พบว่าคนที่แม่ไว้ใจที่สุดทำบางอย่างที่ทำให้แม่ไม่อาจอยู่ที่นั่นได้อีกแม่จึงพาลูกย้ายออกมารีบออกมาในแบบที่ไม่ทันบอกใครการฟังหัวใจหนักขึ้นเรื่อยๆแม่ลำดวนมองไปทางหน้าต่างเหมือนเห็นภาพอดีตซ้อนขึ้นในอากาศแต่เขาไม่ยอมให้แม่ไปเฉยๆเขาตามหาแม่และส่งจดหมายฉบับนี้มาให้เพื่อเตือนบางอย่างที่แม่ไม่เคยลืมจนวันนี้แม่หันมาจับมือกานต์แน่นขึ้นกานต์ลูกต้องฟังแม่ดีๆคนคนนี้เขากลับมาแล้วแม่รู้จากคนในตลาดเมื่อไม่กี่วันก่อนเขากำลังหาคนชื่อลำดวนกานต์ชะงักหายใจติดขัดไปวินาทีความเงียบหนักกว่าก่อนหน้าเหมือนทุกอย่างในห้องหยุดนิ่งไปชั่วขณะกานต์ถามด้วยเสียงนิ่งสนิทเขาต้องการอะไรจากแม่อีกแม่หลบตาเหมือนคำตอบนั้นคือสิ่งที่แม่ไม่อยากออกเสียงแต่กานต์รู้ในทันทีจากความกลัวในแววตาของแม่เขาลุกขึ้นเดินไปหยุดตรงหน้าต่างมองออกไปยังถนนร้างในเมืองเชียงคานแสงแดดยามเช้าสาดลงบนถนนแต่กลับไม่ทำให้ความรู้สึกในใจเขาสว่างขึ้นเลยแม่ผมกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพราะคิดถึงแม่เท่านั้นผมรู้ว่าแม่ซ่อนบางอย่างและตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันร้ายแรงกว่าที่คิดกานต์หันกลับมามองแม่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เขาจะทำอะไรกับแม่ไว้ ผมจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไว้เฉยๆแม่ลำดวนรีบลุกขึ้นจับแขนลูกชายแน่นกานต์ลูกอย่าพูดแบบนั้นแม่ไม่อยากให้ลูกไปเจอกับเขาไม่อยากให้ลูกเสี่ยงอะไรทั้งนั้นแต่กานต์ส่ายหน้าชาและหนักแน่นแม่ครับผมสัญญาไว้กับแม่ตั้งแต่เด็กว่าผมจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายแม่อีกและวันนี้ผมจะทำตามคำสัญญานั้นแม่สั่นหัวน้ำตาคลอเบ้าแต่กานต์ยืนมั่นคงเหมือนทุกความเจ็บปวดที่แม่เคยเจอกำลังกลายเป็นแรงผลักดันในตัวเขาแม่ครับผมต้องรู้ว่าเขาเป็นใครและเขาทำอะไรกับแม่ในอดีตแม่เม้มริมฝีปากกลั้นน้ำตาไว้ก่อนจะพูดคำที่ทำให้ทุกอย่างเริ่มมืดลงทันทีเขาชื่อวุฒิชัยทันทีที่แม่ออกชื่อบรรยากาศในห้องเหมือนเปลี่ยนไปอีกครั้งกานต์ยืนนิ่งชื่อนี้เหมือนก้องในหัวเช่นเดียวกับความรู้สึกไม่ดีที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและนั่นคือจุดเริ่มต้นของบางอย่างที่ไม่มีวันถอยกลับได้อีกลมอ่อนพัดผ่านระเบียงไม้ของบ้านเก่าในเชียงใหม่ลูกชายกานต์ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นดวงตาเขายังจับจ้องไปที่จดหมายลับในมือจดหมายที่แม่สุภัตราเคยซ่อนไว้จดหมายที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอกกลิ่นดินหลังฝนตกยังอบอวลอยู่เสียงจักจั่นร้องระงมแต่กานต์ไม่ได้สนใจอะไรเลยเขามองตัวหนังสือในจดหมายนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกประโยคเหมือนจะเปิดเผยบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนถ้าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ลูกต้องทำอย่างที่แม่บอกไว้อย่าให้ใครทำร้ายบ้านของเราได้อีกการอ่านประโยคนี้ช้าๆเหมือนพยายามทำความเข้าใจให้ลึกที่สุดหัวใจเขาเริ่มหนักคำถามมากมายประดังขึ้นมาเพราะแม่สุภัตราไม่เคยพูดถึงภัยอะไรไม่เคยพูดถึงคนที่อาจทำร้ายครอบครัวแต่ในจดหมายนี้แม่เขียนอย่างชัดเจนเหมือนว่าเธอรู้ล่วงหน้ามานานแล้วการหายใจลึกพยายามควบคุมสติแต่เสียงในหัวกลับยิ่งดังขึ้นใครกันใครที่แม่ระวังตัวอยู่เขากำมือแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นบนหลังมือความรู้สึกหวาดระแวงค่อยๆคืบคลานเข้ามาเหมือนมีเงาใครบางคนแอบเฝ้ามองอยู่ในความมืดหลังสวนเขาหันกลับไปมองแต่ก็ไม่เห็นอะไรเพียงแค่ต้นลำไยแกว่งไหวเบาๆตามสายลมท้องฟ้าสีครามเริ่มมีเมฆเทาเคลื่อนเข้ามาเหมือนสัญญาณว่าบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกานต์เดินกลับเข้าไปในบ้านพื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาดตามจังหวะก้าวเขาวางจดหมายลงบนโต๊ะแต่สายตายังจับจ้องมันราวกับกลัวว่ามันจะหายไปภาพท้ายๆในความทรงจำย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ววันที่แม่สุภัตรายืนมองท้องฟ้าด้วยสีหน้ากังวลวันที่เธอลูบหัวเขาและพูดเบาๆว่ากานต์ถ้าวันหนึ่งลูกต้องยืนเพียงลำพังอย่ากลัวนะแม่เตรียมทุกอย่างไว้ให้แล้วตอนนั้นเขาไม่เคยเข้าใจ แต่วันนี้ทุกคำมีความหมายขึ้นมาอย่างประหลาด กานต์นั่งลงช้าๆ เปิดลิ้นชักโต๊ะที่แม่เคยใช้ ภายในมีเพียงสิ่งของไม่กี่อย่าง แต่สิ่งที่ทำให้สายตาเขาหยุดลง คือกุญแจเล็กๆอันหนึ่ง มันเป็นเหล็กสีเงิน สลักตัวเลขสิบเจ็ด เขาหยิบมันขึ้นมา สัมผัสของเหล็กเย็นเฉียบทำให้ขนลุกวาบ แม่เคยบอกว่า ถ้าเจอกุญแจออกนี้ ลูกจะรู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป แต่ทำอะไรล่ะ มันเป็นคำถามที่ไร้คำตอบ เขาเริ่มค้นทุกซอกทุกมุมในห้องเก่า หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนบางอย่างกำลังรอให้เขาเจอ เหมือนความลับของแม่สุภัตรา ใกล้จะถูกเปิดออกแล้ว กล่องไม้ใบหนึ่งในตู้ลึกสุดสะดุดตาเขา มันถูกห่อด้วยผ้าขาว ผ้าที่เริ่มเก่าและมีฝุ่นจับ กานต์ค่อยๆแกะผ้าออก กล่องไม้สีเข้มโผล่ออกมา บนฝากล่องมีรอยสลักเล็กๆ เป็นตัวเลขเดียวกับกุญแจ สิบเจ็ด หัวใจเขากระตุก ลมหายใจสั่น มือเริ่มสั่นน้อยๆ เขาเสียบกุญแจเข้าไป หมุนช้าๆ เสียงคลิกดังขึ้นเบาๆ เหมือนเสียงเปิดประตูของความลับที่ถูกปิดมานาน ภายในกล่องมีแผ่นจดหมายอีกชุดหนึ่ง แต่คราวนี้ไม่ใช่จดหมายธรรมดา มันเป็นเอกสารเก่า เอกสารที่มีชื่อของคนหนึ่งที่เขาคุ้นเคย ชื่อที่แม่สุภัตราไม่เคยพูดถึงมาหลายปี ชื่อที่เมื่อกานต์เห็น เขานิ่งงัน มือแข็งทื่อ ความจริงเหมือนฟาดใส่หน้าเขาแรงๆ ไม่จริง นี่มันเป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำด้วยเสียงสั่น ชื่อบนเอกสารนั้น คือชื่อชายคนหนึ่งที่เคยสนิทกับครอบครัว คนที่เคยยิ้มให้แม่อยู่เสมอ คนที่เคยบอกว่าเป็นเหมือนญาติแท้ๆ แต่ทำไมชื่อของเขาถึงอยู่ในเอกสารลับแบบนี้ ทำไมแม่สุภัตราถึงซ่อนมันไว้ และเหตุผลที่แท้จริงคืออะไร กานต์ไม่ทันได้คิดต่อ เพราะทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากนอกบ้าน เสียงฝีเท้า ชัดเจน หนัก และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กานต์ชะงัก หูตั้งใจฟัง เสียงฝีเท้าเดินช้าๆ ตรงไปยังประตูบ้านด้านหน้า เหมือนคนที่รู้ทางเป็นอย่างดี หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก มือกำเอกสารแน่น ความรู้สึกอันตรายพวยพุ่งพุ่งขึ้นมาเต็มสมอง คนที่เดินเข้ามา อาจเป็นคนที่แม่สุภัตราเตือน อาจเป็นคนที่อยู่ในรายชื่อเอกสารนั้น คนที่มีส่วนกับสิ่งที่แม่กลัวมาตลอด เสียงใกล้เข้ามาอีก เงาตะคุ่มปรากฏตรงหน้าประตู ชะ นิ่ง กดดันเหมือนภูเขาทั้งลูกถาโถมลงมา กานต์หายใจไม่ทั่วท้อง รอลุ้นว่าใครกันแน่ และเขาจะต้องเผชิญอะไรต่อจากนี้ บ้านไม้หลังเดิมในเชียงใหม่ยังคงเงียบสงบ แต่ภายในหัวใจของกานต์ พายุความจริงเพิ่งเริ่มสงบลง หลังจากเสียงฝีเท้านั้นดังขึ้นตรงประตู เขาตั้งใจแน่วแน่ว่าจะปกป้องสิ่งที่แม่ฝากไว้ แต่เมื่อประตูเปิดออก คนที่ยืนอยู่ตรงนั้น กลับไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นลุงมนตรี เพื่อนสนิทของแม่สุภัตรา คนที่กานต์เคยคิดว่าหายไปจากชีวิตของครอบครัวนานแล้ว ลุงมนตรีมองใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัยของกานต์ ก่อนจะพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ลุงรู้ว่าลูกต้องเจอเอกสารของแม่แล้ว แม่ฝากให้ลุงดูแลทุกอย่าง จนกว่าลูกจะพร้อมจริงๆ กานต์ชะงัก มือที่กำเอกสารแน่นเริ่มคลายลง เขารู้สึกถึงความอุ่นที่แทรกเข้ามาแทนความหวาดกลัว ลุงมนตรีเดินเข้ามาช้าๆ นั่งลงข้างโต๊ะไม้ แล้วมองกานต์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ แม่ของลูกไม่เคยกลัวใครทำร้าย แต่แม่กลัวอย่างหนึ่ง กลัวว่าลูกจะต้องแบกรับความเจ็บปวดตามลำพัง กานต์เงียบ หัวใจหนักจนพูดไม่ออก ลุงมนตรีเปิดเอกสารที่กานต์ถือ แล้วชี้ไปที่ชื่อคนคนหนึ่ง คนคนนี้เคยเป็นเพื่อนร่วมงานของแม่ เขาทำผิดทางการเงินเมื่อหลายปีก่อน แต่แม่ลูกไม่เคยอยากเปิดเผย เพราะแม่กลัวว่าเรื่องทั้งหมดจะทำให้ลูกขาดความสุขในวัยเด็ก ดวงตาของกานต์เริ่มสั่น คำโกหกที่เขาคิดว่าแม่ปกปิด แท้จริงเป็นเพราะความรักอย่างลึกซึ้ง แม่เก็บเรื่องนี้ไว้ เพื่อให้ลูกมีอนาคตที่ไม่ต้องพัวพันกับความผิดของคนอื่น และกุญแจที่แม่ให้ไว้ คือสัญลักษณ์ว่า เมื่อถึงเวลาที่ลูกโตพอ ลูกจะได้รู้ความจริงจากปากคนที่แม่ไว้ใจมากที่สุด กานต์มองลุงมนตรี พร้อมความสำนึกแน่นในอก ลมเบาๆพัดผ่านหน้าต่าง ผ้าม่านสีขาวปลิวไหว แสงแดดตกกระทบโต๊ะไม้ ราวกับแม่ยังคงยืนยิ้มอยู่ในทุกมุมของบ้านหลังนี้ แล้วแผนล้างแค้นที่แม่พูดถึง กานต์ถามเสียงเบา ลุงมนตรียิ้มอ่อน ล้างแค้นของแม่ ไม่ใช่การเอาคืน แต่คือการให้ลูกลุกขึ้น เข้มแข็ง และไม่ยอมให้ความผิดพลาดในอดีตมาทำร้ายอนาคตของลูกอีก กานต์หลับตา น้ำตาไหลเงียบๆ ความจริงทั้งหมด ไม่ใช่ความลับที่น่ากลัว แต่เป็นความรักที่แม่สุภัตราซ่อนอย่างอ่อนโยน กานต์ยืนขึ้น กอดกล่องไม้ใบเดิมไว้แน่น พร้อมกุญแจหมายเลขสิบเจ็ดในมือ แม่ ผมสัญญา ผมจะใช้ชีวิตต่อ โดยไม่ปล่อยให้สิ่งใดทำร้ายหัวใจของเราอีก ลุงมนตรีวางมือลงบนไหล่ของกานต์ นี่แหละ คือคำสัญญาสุดท้ายของแม่ และลูกก็ทำสำเร็จแล้ว แสงเย็นยามบ่ายส่องเข้ามาในบ้าน อบอุ่น สงบ เหมือนคำอวยพรสุดท้ายของแม่สุภัตรา ที่คอยปกป้องลูกชายมาตลอด และในที่สุด หัวใจของกานต์ ก็ได้พบความสงบ พร้อมจะเดินหน้าไปสู่อนาคต ด้วยพลังจากความรักของแม่ที่ไม่มีวันหายไป